นว่ะ สักหน่อยเดี๋ยว นะครับ โอ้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 กระตุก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 โอ้ยกระตุกโอ้ยกระตุกโอ้ย โอเคมาเครื่องขึ้นได้ละโอ้ทำไมกระตุกอย่างนี้เนี่ย เอ้ยคอมมีปัญหาแน่อะไรอย่างงี้โอ้ตาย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  โอเคมาผมเอา rocket ยิงเครื่องบินมาด้วยไอ้ยิงรถถังมาด้วย อย่างน้อยก็ช่วยเขาสไตล์พื้นหน่อยเว้ย โดนไปหนี วู้ ฝั่งนู้นมี AA ครับ เดี๋ยววนไปใหม่เดี๋ยววนไปใหม่เดี๋ยวมาถึงก่อนนะ เอาละ ผมไม่ได้บิน Battlefield นานมาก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 เลยครับแล้ว ตอนแรกอะตอนที่ผมบินครั้งแรกอะ เขาเรียกว่าไงปุ่มมันไม่ไอ้นี่ ปุ่มมันไม่ตรงปุ่มไม่ตรงกับที่เคยเล่นไว้ เป็นเรื่องเลยชนพื้น ไหนดูดิลูก HE จะกาดลงไปได้สักกี่ตัว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้กระตุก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 มากกระตุกมาก ผมเห็นนะไอ้ rocket เนี้ยมันเอาไว้ยิงไอ้นี่แหละผมจำได้ เอาไว้ยิงเองเนี่ยยิงสวนลงไปเลยนัดเดียวก็พอ อ๋อเกมนี้มันซ่อมกลางอากาศได้นี่หว่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไต่ใหม่ไต่ใหม่ ไป cast ซิง cast mission โอ้โห โอ้ตาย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 ไม่ตายเว้ย ได้อยู่ได้อยู่ เติมถึงกันเติมถึงกัน แล้วใครมันเอา supply drop มา drop ขอบ map เลย AA ใช่ไหมเมื่อกี้ AA ใช่ไหมทำเครื่องสั่นแล้วก่อนเดี๋ยวยิงลงไป ใช่ปะ โอ้โหยิงไม่โดนเอ้ยโดนโดนแต่ไม่ตาย โอ้โหไฟลุกไฟลุกไฟลุก ห้ามนะห้ามตายนะโว้ยห้ามตายนะโว้ย นี่เล่นมากี่ปีวะเนี่ย ดูดิเขาฝั่งเราบินไปตายเรื่อยๆเลย เวลา ผมบินผ่านซ่อมไม่ทัน เอาใหม่ ถ้าถามว่าเกมไหนบินยากกว่ากันใช่ไหมผมว่า Battlefield บินยากกว่าครับ เพราะว่าท้องฟ้ามันแคบมาก <coughs> พอบินไปแป๊บๆ <coughs> โอ้ยควันเยอะ พอบินไปสักพักนึงใช่ไหมก็เจอเป้าหมายละมันก็โดนเป้าหมายดักยิงจากใต้เครื่องทันทีที่เราเกิดอะไรประมาณนี้ แต่ดีหน่อยว่าด่านนี้มันเกิดบนพื้นเนาะ โอ้โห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 หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหนีโว้ย เดี๋ยวนี้ลูก HE ไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนยิงเฉียดๆก็แบบโปรยเป็นตาย ก็ดีหน่อยจะได้เปลี่ยนอาวุธไงเพราะว่าลูก HE ของ เครื่องบินเมื่อก่อนผมยิงมันยิงตึ๊ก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 ไปอย่างน้อยก็ต้องได้คิว2คิวครับ ดูนะดูนะ ถ้ามีคนซ้ำรถถังนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้อยู่ได้อยู่ทำได้ทำได้ต้องเราได้ เอาแล้วนะ นะ ไม่โดนโดนนัดเดียวโหยถ้าโดนเต็มๆมันจะตายแน่ เฮ้ยทำไมมันเอายากลงเอายากเอาเย็นลงจังวะ มันไม่มีใครซ่อมรถถังด้วยเนี่ย นี่ล่ะนี่ล่ะ อ๋อไม่ใช่รถไอ้นี่หรอไม่ใช่รถถังหรอแต่เป็นคนซ่อมรถถังแล้วเนี่ย โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้อยู่ วนใหม่วนใหม่ ท่ากำลังสวยเลย นะเขาหนีละ อมเฮ้ยเอ้า วืดเฉย เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> คลิปเดียวโคตรคอนเทนต์แล้วนะเอา ไม่ได้บินนานจัด เอานะเอานะคันนี้เอานะ ได้แล้วโว้ยมีคนเดสทอยแล้วโว้ยหนีกันโว้ย ใครตามมาข้างหลังวะโอเคไม่มี ลุยกันต่อ ซ่อม โอ้เกือบตาย โอเค ไม่ชินจริงๆนะพอมาไปตามมาเติมกระสุนบนนี้เนี่ยบนฟ้าเนี่ย โอ้โหโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ เงี้ยว ไหนใครอีก โอ้ฝั่งเราเป็นคนใช้ลุงไม้ใส่ไม้กวาดใส่ได้คิวด้วย เจ๋งดีนะ โอ้หนีก่อน โดนหนักเลย
目標を守れ。絶対に敵に渡すな。
เฮ้ย เวลาผมบินไม่ตรง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อก่อนมันมีวิธียิงไอ้เนี่ยครับ ไอ ยิงลูก HE อะเนาะแบบอยู่บนฟ้าแล้วยิงลงไปเกใส่เกิดเขาอะแล้วยิงใส่ AA เขาได้สบายไม่รู้เดี๋ยวนี้ทำได้ไหมเดี๋ยวลองดูถ้าตายก็คือจบปิดคลิป <laughs> หาดูสิโอ้โห เอาในเวลา dogfight เอา โอ้กระตุกกระตุก โอ้กระตุกกระตุกโอ้ยเกมอะไรเนี่ย เออเอาดิ เอาดิเอาดิไม่มีใครไล่เหรอเครื่องบินนะฮะ โดน โดน เรียบร้อยเพ่นโว้ย ข้างหลังตามมาอีก โอ้ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
いいか、目標を守れ。
หนีก่อนหนีก่อน โอ้โหไม่ได้เล่นนานจัด โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้โห ได้อยู่คมอยู่คมอยู่แต่กระตุกบ่อยไปนะบางทีอ่ะ ไม่ไหวนะแบบนี้เล่นเล่นอยู่กระตุกกระตุกช่วงบินชนพื้นตอนนั้นเนี่ย โอ้โอ้ เอาละนะ